ออฟคิดว่าอะไรที่ทำให้ ประเทศที่เขาเจริญแล้วอ่ะอย่างตอนนี้เราอยู่ที่โปแลนด์อะไรที่ทำให้เขาไว้ใจหรือเชื่อใจคนได้ขนาดนี้อย่างเช่นตอนที่เราเข้าซูเปอร์อย่างเงี้ยแล้วเขาให้เราจ่ายเงินเองอ่ะเขาให้เราสแกนเองอ่ะทั้งๆที่เราสามารถที่จะโกงได้เยอะเลยคือแต่เราก็ไม่เคยทำไม่เคยโกงอ่ะหรือว่าอย่างตั๋วเนี่ยที่พวกเราเข้าปราสาทมาเนี่ยเข้าสถานที่เข้า museum เนี่ยเขาก็ให้ตั๋วมาแบบนี้ใช่ไหมทีนี้พอเราออกมาปุ๊บแล้วเราสามารถที่จะเอาไปให้คนอื่นได้ใช่ไหมหรือขายคนอื่นต่อได้สมมติว่าเราซื้อมา200เราขาย50 บาทแล้วคนอื่นที่มาต่อจากเราอ่ะเขาก็สามารถนำไปใช้ต่อได้โดยที่มันไม่ได้มีเครื่องสแกนว่าอุ๊ยอันนี้ใช้แล้วนะ reuse ไม่ได้นะอย่างเงี้ยตอนที่เราเข้าประตูไปอ่ะมันไม่มีให้สแกนเลยนะคือเราเดินเข้าไปเฉยเลยไม่มีคนกั้นไม่มีคนตรวจด้วยอ่ะอะไรที่ทำให้เขาเชื่อใจเรา
อืม เขาเรียกว่ามันต้องลองอ่ะเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยคนจะมาที่นั้นๆอ่ะมันเป็นการคัดกรองตามธรรมชาติอยู่แล้ว อย่างเช่น museum ต่างๆใครอยากจะมา museum ก็ต้องเป็นคนที่สนใจก็คัดกรองมาตามธรรมชาติหรือใครจะเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตก็เมื่อก่อนที่ครอบครัวจี้เคยเปิดร้านขายของชำเนี่ยคนที่ทำงานก่อสร้างมาถึงสมัยนั้นนะก็ไม่กล้าเข้าพวกเซเว่นอยู่แล้วก็มาเข้าพวกเนี่ยแหละที่มันดูเป็นชาวบ้านมากกว่า
อ๋อ ร้านขายของชำโชห่วยให้เจ้าของร้านหยิบของให้
ฉะนั้นคนที่จะกล้าเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยที่ดูดีเนี่ยก็คัดกรองมาอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนระดับชั้นกลาง
ก็แปลว่าต่อให้มีคนโกง
มันก็ไม่เยอะก็คือหนึ่งคือต้องทดลองดูก่อนต้องกล้าลองสองคือสถิติว่าลองไปแล้วกี่เดือน1 เดือน3 เดือนแล้วผลเป็นยังไงมันก็ต้องมีบ้างแต่ถ้ามันน้อยมากๆแต่ว่าเขาสามารถประหยัดค่าจ้างพนักงานยิ่งพวกฝรั่งนี่ก็รายได้สูงใช่ไหมฉะนั้นประหยัดค่าพนักงานไปปุ๊บเขาก็
ว่าถ้า
ลดต้นทุนไปได้
สมมุติว่าพนักงานเดือนหนึ่ง40,000 บาทแต่ว่าโดนขโมยไป10,000 บาท ก็คุ้มใช่ไหม
อ่ะ ก็คุ้มแล้วอย่างเงี้ยบางเรื่องเราเอาความกลัวเป็นตัวนำไงก็เลยไม่กล้าได้เกิดสิ่งใหม่สักทีหนึ่งอย่างเงี้ย อ่ะมันไม่ใช่แค่ museum หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ให้จ่ายเงินเองแต่ว่าอย่างบางประเทศอย่างเยอรมนีหรือหลายประเทศที่ซื้อตั๋ววันมาตั๋ววันของเมโทรแล้วมันไม่มีแม้แต่ที่เสียบเข้าปกติเราซื้อตั๋วอ่ะอย่างรถไฟฟ้าของไทยเนี่ยยังต้องเสียบบัตรเข้าไปใช่ไหมแต่นี่คือเขาไม่มีที่กั้นอ่ะก็อย่างมากก็ตอกตั๋วเฉยๆซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีคนมาตรวจเลยด้วยซ้ำ
อ้าวแต่ที่ญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าในเอเชียเขาก็ประเทศเจริญแล้วนะ ทำไมเขายังไม่เห็นมีระบบแบบนี้เลยอ่ะเขาก็มีระบบแบบสแกนตั๋วแล้วก็ไม่ได้มีระบบแบบจ่ายเงินเองคือเขาไม่ได้เชื่อใจเรามากขนาดที่ยุโรปทำอ่ะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าที่ยุโรปคนมันน้อยหรือเปล่า <laughs> แรงงานมันน้อยหรือเปล่า แล้วทางเอเชียอาจจะมีคนเยอะกว่าไงจำนวนคนน่ะแต่ของทางยุโรปน่ะคนน้อยอ่ะ
ถามว่าถ้ากลัวนะอย่างสมมติซุปเปอร์มาร์เก็ตถ้ามีคนขโมยของแล้วไงก็จ้างยามมา เหรอ กล้องวงจรปิดเหรอแต่ความเป็นจริงแล้วมันช่วยอะไรได้อะ
ไม่รู้
หรือเขาตั้งไอ้นี่เวลาเราเดินเข้าพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วมันจะมีไอ้ตัวที่เซ็นเซอร์ก็ดัง
เป็นสิ่ง
ปิ๊บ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 
ไม่มันต้องเป็นสิ่งของที่มันมีไอ้เครื่องดำๆอ่ะ
เออ
เครื่องดำๆติดเอาไว้เหมือนเป็นของที่มีราคาเท่านั้นไอ้ของเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ไปติดหรอก
ก็คือเอาเป็นว่าความจริงคือกลัวไปก็มันก็กั้นไม่ได้อะยามจะไปรู้ได้ไงนอกจากว่ายามไปเห็นแบบจ่าๆซึ่งใครจะมาทำจ่าๆให้เห็นนะ ก็เหมือนก็แค่มียามเฝ้าไปมีกล้องวงจรปิดไปก็เหมือนแค่เป็นเครื่องรางจะจับก็จับได้แค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่เสียไปก็คือค่าจ้างพนักงานเยอะแยะ
เมโทรทั้งหลายอ่ะหรือ tram อ่ะเวลาเราขึ้นอ่ะเราขึ้นไปได้เลยนะไม่ต้องโชว์ตั๋วกับคนขับด้วยนะ คือเราเดินขึ้นไปได้เลยเราไม่จ่ายก็ได้ไงบางทีก็มีคนตรวจบางทีก็ไม่มีคนตรวจไงเราก็สามารถที่จะโกงได้ไง
เออ
ทำไมเขาถึงไม่ทำแบบว่าตัวเครื่องอะไรกั้นเอาไว้เลยหรือไม่ก็ให้เราไปขึ้นทางคนขับให้เราโชว์ตั๋วทุกคนอะไรอย่างเงี้ย หรือมีกระเป๋ารถเมล์
ก็คิด เพราะว่าก็คิดถึงผลบวกมากกว่าความกลัวไม่ใช่มากกว่าผลเสียนะการที่ไม่ต้องโชว์ตั๋วให้คนขับก็แสดงว่าคนขับไม่ต้องมาเสียเวลาดูใช่ไหมเราไม่ต้องเสียเวลามาต่อแถวขึ้นทางข้างหน้าคนขับใช่ไหมการจราจรมันก็ไหลลื่นขึ้นจริงๆพวกประเทศที่รถติดๆทั้งหลายเนี่ยควรจะทำแล้วก็พูดถึงรถบัสที่วิ่งคือรถเมล์เนี่ยนะถ้ากลัวว่าอย่างของเราต้องมีกระเป๋ารถเมล์ใช่ไหม เออพูดไปเดี๋ยวเขาก็อาจจะกลัวตกงาน <laughs> เดี๋ยวว่าความเป็นจริงคือมันจำกัดจำนวนรอบในการวิ่งของมันอยู่แล้วจะคน ไม่จ่ายเงินหรือคนจ่ายเงินหรือจะอะไรไงมันก็วิ่งเท่านี้รอบอยู่แล้วแต่ว่าผลประโยชน์ที่ได้คือถ้าเกิดสามารถทำระบบที่ไม่ต้องมารอซื้อตั๋ว คนขับไม่ต้องตรวจตั๋วไม่ต้องมีใครมาตรวจไม่ต้องจ้างพนักงานมากมีแค่คนขับคนเดียวหรือเผื่ออนาคตอาจจะไม่มีด้วยซ้ำอย่างเงี้ยก็จะทำให้การจราจรก็ไหลลื่นขึ้นแก้ปัญหารถติดไปได้อีกระดับหนึ่ง
ประเด็นเรื่องของเรื่องก็คือจี้สงสัยว่า ทำไมเขาถึงเชื่อใจเราขนาดนั้น สรุปคือเขาก็ไม่ได้อยากจะเชื่อหรอกแต่ว่าถ้าจะให้จ้างคนมาเพิ่มมันก็ไม่ค่อยมีแรงงานแล้วก็ไม่คุ้ม
คิด อืม คิดถึงประโยชน์ที่จะได้มากกว่าความกลัว เอาเป็นว่าต้องลองดูก่อน แล้วก็เก็บสถิติ ถ้าเกิดว่าลองแล้วแล้วเก็บสถิติแล้วผลเสียมันมากกว่าผลดีก็แค่ หาทางปรับเปลี่ยนหรือแค่เลิกไปก็แค่นั้นนะเราทดลองบางส่วนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แหมถ้าเกิดว่ามาทดลองบ้านเราอาจจะเจ๊งก็ได้นะ
แล้วลองหรือยังอ่ะ
ไม่รู้สิ
ลองแบบน้อยๆดูก่อนว่าผลเป็นยังไง แต่ของเอเชียไม่กล้าหรอกประเทศไหนต่อประเทศไหนก็มีที่กั้นหมดไม่กล้าหรอกแสดงว่ายังไง
ไม่คนเยอะไง
โลกอนาคตมันคงจะเปลี่ยนไปแบบนั้นแหละ เอาเป็นว่าเรื่องของเรื่องคือความไว้ใจ ความเชื่อใจเป็นพื้นฐาน
อย่างที่สองคือการทดลอง
แล้วก็การทดลอง ถ้ายังไม่มีเรื่องนี้ระบบใหม่ๆไม่มีทางเกิด
เลือกภาษาอังกฤษก่อนโอนแบ็ก
Please put your own bag on the platform.
อันนี้มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
Czy posiadasz kartę lojalności WOL?
ทำไมอะ
เออ40
จ่ายเอง Self Check Out Monitor Start Shopping อ่ะ ไหนลองดิ โอ้ ง่ายดีนะ เออ เราได้เห็นราคาด้วยน่ะ
ไหนลองผ่านเร็วๆสิ
เออ
Rzeczy robiło, kupowało, to wam się przyda torebka.
เท่าไหร่105อันนี้105
Czy papierową?
ทั้งหมด เพนะ ซื้อของที่ลอสมัน202เขาให้เราจ่ายเงินเองด้วยล่ะ เขาไว้ใจเราจังเลยเนอะ ใช้เครื่องเนี้ย ยิงยิงยิงผ่านได้เลย เดี๋ยวลองจ่ายเงินเองดูซิ ต้องวางทางนี้ก่อน ไออันอื่นไม่มีปัญหาหรอกแต่ไอขนมปังเนี่ย เปลี่ยนภาษานี่เปล่า
ภาษาอยู่ไหน
UK
อ๋อ key item เรียกเราภาษาอังกฤษแล้วไม่ใช่เหรอวะ
นั่นดิ นี่อะไรวะ นี่เปล่านี่ไงโดนัท
อันเนี้ยโดนัท อ๋อ นี่ไง
เออ นี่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 อันนี้ อันนี้กับอันนี้
อืม
หนึ่ง เนี่ยราคานี้ ถูกต้อง backing อะไรอะไรวะ
อ้าวทำไมอ่ะ หมายถึงว่ากระเป๋านี่มันใกล้เหรอ
แล้วก็สแกนไป finish แล้วก็อ๋อไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ finish หรอก
ข้างล่าง
มันสแกนตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้
อันนี้แหละ อ๋อมีอ่าข้างบน
นี่ไง ได้เหมือนกันนี่ราคา เท่ากับที่ดูมาเลย คือเราวางไว้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บแล้วเราห้ามหยิบออกนะ จนกว่าจะจ่ายเงิน เนี่ยดูดิไม่มีใครมาดูด้วยอ่ะ ไม่มีรปภดีเปล่า
อ๋อ เอาเปิดอะไร